โอเคมาอัดต่อ อยู่ที่ทำงานก่อนหน้านี้ เมื่อวาน ก็คือว่า เราเห็นผู้เสียหาย แต่ยังดีที่มีอีกหลายคนดีๆ ที่ให้กำลังใจ แม้กระทั่ง เจ้าหน้าที่ ทนาย ดัง คนทั่วไปชาวบ้าน เขาให้กำลังใจดีมาก แต่ไอคนอีกฝั่งหนึ่งที่คอยตอกย้ำทั้งๆที่เขาเสียลูกมาเนี่ย แล้วไปพูดจาหยาบคายใส่เนี่ย มันสมควรไหม ถ้าคิดว่าเป็นคนดีจริง เขาจะทำกันอย่างนั้นเหรอ อีกฝั่งก็ไม่ได้ไปด่าไปอะไรเลย ไอ้นู่นก็ใส่ใหญ่เลยว่า เออ เตรียมขุดหลุม ฝังอะไรก็ไม่รู้ ฝังเสา ไม่รู้มันพูดถึงใครเราก็ไม่รู้ อืม คนดีอะนะ มันดูจากคำพูดเราเห็นออกมาแต่ละคำ ไม่ว่าจะเป็นอัดเทปออกมาแล้วแต่ละคำพูดจามุงกันเสียงดังวุ่นวาย คนดีเขาไม่ต้องเลือกฝั่งหรอกว่าเอออะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขารู้ว่าคนสูญเสียมันต้องการกำลังใจถูกไหม มันเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวตัวเอง พวกที่ไปทับถมไปไปว่าคนที่สูญเสียนะ อันนี้เราก็ส่งกำลังใจไปให้แม่น้องชมพู่เนาะ ไม่มีใครดูก็ช่าง เราก็อัดไว้ให้เป็น history ของเราเนาะ เผื่อว่าวันหนึ่งเราได้รู้ว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลา การหาตัวคนร้ายที่พาน้องไปหาย แล้วก็น้องตายในช่วง โอ้ my god hold on โทษทีลูกสาวเห่า ฮอลลิฟ โอเค ก็คือว่าเราก็ทีมป้าถอน แต่เขาไม่รู้จักเราหรอก เราก็ส่งบางทีก็ส่งขนมไปอะไรไปเล็กน้อย ป้าถอน หมอปลา พี่น้ำฟ้า เรียกเขาพี่จริงๆเขาอาจจะเป็นน้อง แล้วก็อืมใครอะทีมหมอปลา ทีมมันนั่นแหละ ป้าถอน แล้วก็ทำแม่น้องชมพู่เนาะ ไงก็ให้กำลังใจกันไป นี่เดือนเมษายน อะไรวะ มิถุนาเนาะ มิถุนาสองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เออ คนเรานะมันทำเข้าไปยังไงกับเด็กตัวแค่นั้นนี่เรานะ นี่ขนาดว่า เออ ว่านี่เป็นหมานะ ดูลูกเราอยู่ดิ ใช่ไหมฮอลลี่ ต้องนอนอย่างดี กินอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมนะตัวนั้นอ่ะ อืม นึกว่า เออ นึกถึงว่าถ้าเป็นลูกจริงๆเนี่ย คนเรามันก็ต้องมีใช่ไหม อืม จะเหลือแล้วมันก็ชีชีวิตเขาเนาะ มาต่อพอดีคนมาส่งของ แล้วอีกอย่างหนึ่งเออเออ ระดับไหนก็ไม่รู้ถึงจะต้อง ทำเรื่องใหญ่โตมโหฬารไปฟ้องถึงไอ้ คุณศิระ เอ่อ ทนายอะไรกรรมการ ประมาณนั้น คือมันเป็นเรื่องของชาวบ้านทำไมต้องเหมือนว่าตัวเองเป็นเซเลบหรือว่าเป็นไอ้ ผู้ใหญ่ผู้โตมาจากไหน ก็ให้ตำรวจเขาจัดการหน้าที่ของเขาไปสิ จะดิ้นรนไปถึงไหนแล้วถ้าตัวเองไม่ผิด ก็ต้องว่ากันตามไม่ผิดอืม ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป ถูกไหม การไม่ให้เกียรติตำรวจก็เหมือนว่าไม่อยากให้เขามาปกป้อง ให้เราอยู่ในกฎหมายสิ ที่นี่อ่ะป่านนี้จบไปนานแล้ว แต่อย่างน้อยแม่น้องก็ไม่ต้อง น่ากังก็ต้องกังวลแต่ว่าว่าพูดถึงว่าความเครียดอย่างน้อยก็มีคน ที่เขามีความรู้ดี เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะทั้งสื่อมีทางวิชาการทั้ง หลายคนนะ ก็เข้าใจแล้วก็เข้าเขาไม่ได้เข้าข้างนะเข้าใจแล้วก็ คอยสนับสนุนให้กำลังใจแม้กระทั่งเราเองที่อยู่ไกลต่างแดนเนาะ เราก็อยู่ถึงแคลิฟอร์เนีย ทีนี้ก็อยากให้กำลังใจเขาหมอปลาเขาก็ช่วยเต็มที่เท่าที่ดูเนาะ ให้กำลังใจเต็มที่อืม ป้าถอนนั้นก็เลี้ยงดู